สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เซฟวันโคราชนะครับโอ้ยตลาดใหญ่จัดมีของมือสองวันนี้มาล่านะเผื่อจะได้เสื้ออะไรเฟี้ยวๆกลับไปขายนะครับ เดี๋ยวจะได้อะไรน่าสะสมก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศแล้วจะได้ของอะไรบ้างเดี๋ยวลงให้ดูนะครับ นี่บรรยากาศ มวยปั้ม โอ้สมัยก่อนนี้ยังเฟี้ยวนะ2010บิยอนเซ่ แผ่นไวนิล อันนี้อะไรวะเนี่ย ชีน เบฟ สีม่วงเลย ขอบคุณนะครับพี่ โอ้ยหมวกไทเชอร์
มันมีควิกนะควิกโลโก้ลอง
อุ้ย เท่าไหร่อะพี่หมวกไทเชอร์
พี่เอา250เห็นอยู่เห็นผ่านดูคลิปบ่อยอยู่
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ ผมชอบ feel ต่างจังหวัดไงพยายามมีโอกาสไปก็น่าพยายามจะไปอยู่
รังสิตแล้วโคราช
ใช่เหรอพี่ต้องไปเตรียมต้องมาแก้วันนี้ลอกมาหน่อยรถแบตหมดแต่เช้าสะดุดหมดเลย
มาถึงนี่ประมาณเช้าวันเสาร์
ใช่ใช่เพราะผมคุยกับน้องน้องที่อยู่นี่แหละเขาบอกให้มานั่นแหละตอนเช้ามืดอะไรเงี้ย ยังไงดีวะ อันนี้อะไรอ่ะพี่นัท เอ้ยแวน โถย ดีจัดแวนเบอร์วาย น่าจะ CM พังอันนี้ อุ้ยฟอนต์ นิน แม็กไมเลอร์อีกแล้ว ครับ อะไรอ่ะ เอ้ยสวยอยู่นะ แต่เชียร์แมนยูเด้เพื่อน อนิเมะการ์ตูน ขอบคุณครับพี่ ซูซี่ยูเอสวยจัด ปึ๊บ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 ชิคาโก้กลางอกอะไรอ่ะ อุ้ยสวยจัด โอ้โหใหญ่ โอเคพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ลาวร้อย เจ็ดเจ็ด ลายฟอนต์ริฮันน่า ไนกี้ที อุ้ยอาดิดาสสวยจัดเอ้ยเชี่ย Enjoy อีกแล้ว โอเคหนึ่ง Enjoy Skateboard What's up Y3 ไม่แน่ใจเลย บาลอง วิ Mastermind Japan อ๋อ ลง TikTok แต่ช่วงนี้เฟซมากกว่า เสื้อบอลเสื้อบอล
อย่าลืมรีวิว Carhartt ผมด้วยนะพี่
ไอ้ได้พี่เดี๋ยวผมเดินไป
จัดไปครับ
สปาวสวยจัด หูย Carhartt แน่นจัด
ใช่ครับผม
แบบนี้เท่าไหร่นะผมไม่ได้เล่นเลย
ถ้าตัวนี้น่าจะถูกสุดแล้วครับ
รอพี่
3,500ตัวนี้แต่เป็นปีเก่านะบิ๊กโลโก้
ใช่
ปักฝรั่งปักหลัง
อย่างนี้ดีทอยป่ะพี่เขาเรียกใช่อันนี้ดีทอยอย่างนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ดีทอย รุ่นเป็นรุ่นแพงสุดของ
พอรู้จักอยู่แต่แบบไม่เป็นเลย
อันนี้รุ่น Active
วันนี้มาทำคอนเทนต์ที่โคราชของโคราชเยอะ
ใช่ ใช่พี่เดี๋ยวลองถ่ายดู
เคยคุยกันอยู่ใน TikTok นั้นอยู่ที่ตอนที่พี่ขายของวินเทจอ่ะที่มี
หรอ อ๋อ
Carhartt เยอะๆแต่ช่วงนี้ก็คือมันต้องแต่งร้านแบบนี้ครับไม่ได้ขายของเก่าอะ
หนอ ดีพี่หลากหลายดีกว่าทางเดียว
ได้พี่ไหม
No fear
แต่ว่าภาพเรียบเลย
อ๋อไป ก็ต้องหมดเอ้ย
ตัวนี้ตัว200จริงเนี่ย
บวกค่าไปเท่าไหร่400ครับ
อ๋อป้ายอันนี้ป้ายอยู่ สวยอยู่นะ ซันตาครู200
ตัวนี้ 100
เฮ้ยเฟี้ยว ไม่เอาไม่โอเคเอาไม่ ผ้าขาว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ยแมมโบ้ เซิร์ฟนะครับแมมโบ้แม่นี้น่าจะไม่ใช่2,000ต้นละมั้ง ดูไม่เป็นว่ะ250เอง อะไรเนี่ยบอดี้โกฟ ตึ๊ดตึ๊ด ซูซี่ฮังเกอร์เกมบิตตี้บูบ ฮูเดอร์เอ็กเกอร์ไม่ใช่ป้ายมัน อุ้ย นี่ดิแม่งมงเหลืองกันแล้วว่ะ กิลเด้น65พวกมงกันซะแล้ว ยังนะอยากได้พอนสตาร์มากกว่า อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ OF อุ้ยบิลบอง แคนดี้แคนดี้คืออะไรอ่ะบาร์เหรอ เรดิโอเฮด งานอะไรอ่ะ ไม่เอาไม่เป็นอย่าเล่น
มาจากกรุงเทพเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
มาฟาร์มของโดยเฉพาะ
ผมมาหาน้องชายที่กองบินหนึ่งครับมาเยี่ยม
อ๋อ
ก็เลยแวะเข้ามา
เป็นทหารใช่ไหม
ใช่ครับ ดีไหมครับขายของ
พอได้อยู่ครับเรื่อย
น่าต้องมาแก้แหละวันนี้มันรถผมแบตหมดตอนเช้าไงทีนี้ก็อีลุงตุงนางมาช้าแล้วไปแวะไอ้หน้า80มาด้วยไงนึกว่าตลาดพอได้เดินโหตลาดมันเล็กเลย
ๆใช่เขายุบครับ80
อ๋อแต่ตอนแรกมันก็ใหญ่อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใหญ่มากมันได้เดินยาวอ่ะ
อุ้ยนี่แมสซัมเมอร์ ใช่ป่าวะใช่เด็ สวยแมสซัมเมอร์ อุ้ยเลนเล่นปาร์ค450ลายดีจัด เล็กเลยใส่ไม่ได้ ติดติด เฮ้ย อีเดนเพนเดนโหย สภาพอย่างมัน No lose no lose no lose โอ้ไม่ดำหน่อยว่า อุ้ยสุดซี่มังกรพี่เขาสวยจัด ไทเบิล550อัมโบร อุ้ยปิโก้ ฮาวาสเก็ตบอร์ดแวร์ ซันตาครูซ ขอบคุณครับพี่ คนเยอะจัดของก็เยอะนะครับเซฟวันมือสองอากาศดีด้วยวันนี้